โอ้ โหได้เลยครับ ใส่ได้อยู่ครับผม นี่ เต็มเลขครับพี่น้อง เต็มที่สองครับ ไม่คีรีครับผม นี่พี่น้อง ได้กำโคครับ ว้าว ไส้ได้ไหม ขอชมไส้หน่อย อ๋อดีกว่าเมื่อกี้ครับผม เอาละ ใส่3ตัวโลครับ เดี๋ยว ใส่3ตัวโลครับผม อ้าว นี่นะครับเหยื่อปู ทีเด็ดของมันอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงไส้ปลานี่ครับ มันจะขัดไส้ปลามาเลย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับ สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้เจอกันบรรยากาศยามเช้าๆครับผมพอดีพานต้นโทรหาครับบอกว่าหมายที่เราเคยหมานน้ำจากฝั่งห้วยดันขึ้น พอดีน้ำในนาขาวภาพเลยครับ ก็เลยชวนพานต้นมาลองจับปูครับจะลองมาหาใส่เบ็ดเหยื่อปูให้พี่น้องรุ่นความหมานกันดูครับไปพานต้นกำลังรออยู่ครับผม ไปลุยกันเลยครับ นี่แหละครับน้ำในห้วยเต็มฝั่งปีเลยครับผม แล้วก็ดันขึ้นมาในนานี่ครับ เราก็เลยลองไปหาจับปู มาใส่เบ็ด ให้พี่น้องรุ่นความหมานกันดูครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงฤดูการเหยื่อปูหรือยังนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูการเหยื่อปูก็น่าจะเป็นเขาออกรวงลมชิวๆนู่นแหละครับ หมายสวยครับ ไปลุยกันเลยครับผม นี่แหละครับ เหยื่อปู ใส่กำลังสวยเลยครับ แล้ววันนี้เราก็มากับเบ็ดชุดใส่ในห้วยครับ เป็นขอของอาจารย์ตัน ที่อาจารย์ตันส่งมาให้ทางก่อนนู้นนะครับ ตอนแรกเราก็จะเอาไปใส่ชุดในนาแล้วครับแต่บังเอิญว่าขอมันมีขนาดใหญ่ครับ ซึ่งมันจะไม่เหมาะกับเหยื่อที่เราใช้ เราก็เลยเอาลงมาใส่ชุดในห้วยครับผม ขอพวกนี้เหมาะสำหรับเหยื่อลูกปลาหรือไม่ก็เหยื่อปูนี่แหละครับ เป็นขอก้านยาวนะครับ แล้วก็นี่ครับมากับพระเอกเราครับผม
สวัสดีครับ
ผ่านต้นครับท้องไร่ปลายนาพาเพลินนะครับ ถือว่า พอได้รุ่นอยู่ครับพี่น้อง ถ้ามันถึงฤดูกาลของมันจริงๆแล้วก็น่าจะมีเฮครับ มันอาจจะกินห่างหน่อยแต่ว่าถ้ามันกินเหยื่อปู ผมรับประกันเลยว่ามีไส้ให้พี่น้องได้ชมแน่นอนครับผม สำหรับวิธีการเกี่ยวเหยื่อปูนะครับ เราสังเกต บริเวณเหลี่ยม กระดองของปูนะครับเราจะเกี่ยวบริเวณอย่างนี้ครับ บริเวณตา งัดจากบริเวณใต้ตาขึ้นมาตรงเหลี่ยมนะครับ เกี่ยวมินๆครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ครับผม แล้วก็ให้เขาเดินไต่ตาม ใบเข่าหรือว่าก็เศษยาเศษอะไรนะครับ นี่แหละครับเราจะให้เขาอยู่ประมาณนี้ครับ พอเวลาแดดร้อนๆเขาก็จะเดินลงไปข้างล่างครับ แล้วช่วงเวลาที่เขาหายใจเขาก็จะเดินขึ้นมาหายใจคืนครับผม แล้วก็เหยื่อปูเขาจะใส่แช่ทิ้งไว้เลยนะครับใส่ทางกลางวันกลางคืนเลยเพราะว่าเหยื่อปูมันไม่เปลืองครับ ถ้าปูมันไม่ตุยเขาก็ไม่กู้ครับผมแต่วันนี้เราก็จะใส่แค่วันเดียวครับพอช่วงเย็นๆเราก็จะกลับมากู้แหละ เพราะว่าเราไม่มีเวลาใส่แช่ ขั้นสุดท้ายแล้วครับ โอ้ย เล่นเอาเหนื่อยพอตัวเลยครับ ใส่เบ็ดกลางวันนี่ อากาศมันร้อนครับผม ทีนี้เราก็จะไปผูกเปนอนพักแล้วครับ เดี๋ยวสักเที่ยงๆบ่ายๆเราคง ค่อยลงมายามอีกรอบหนึ่งครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปหาผูกเปนอนพักผ่อนกันครับ เติมพลังจักหน่อยก่อนพี่น้อง มากินข้าวกันครับผม กินข้าวขยำ น้ำพริกครับ กับปลาปิ้ง กินข้าวอิ่มก็เดี๋ยวพักผ่อนรอพานต้นครับ พานต้นเขาไปตัดหญ้าให้วัว บ่ายๆก็คงออกมาครับ พักผ่อนครับผม บรรยากาศดีครับลมเย็นๆเลยนอนใต้ร่มไม้ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ รอพานต้นไม่ไหว พานต้นยังไม่มาเลยครับผม เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดก่อนครับ รอบแรก จะเป็นยังไงผลงานเหยื่อปูแล้วครับ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ จะพอมีความหมานให้ได้ชมไหมวันนี้ หมุนๆจักหน่อยครับ เหยื่อก็อยู่ดีครับ ลุ้นกันยาวๆครับผม โอ้ย ทำไมมันไม่หึมหึมให้เลย เงียบจัง คันไหนก็มิดอิมซิมคันไหนก็มิดอิมซิมเลย ไม่ใช่ฤดูกาลมันบ่ กูก็อยู่เหมือนเดิม เอาแล้วครับพี่น้อง คันนี้โกงๆครับ นี่ โอ้อยู่ด้วยครับอยู่ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ผลงาน เต็มแรกเหยื่อปูครับผม โอ้ได้เลยครับ ใส่ได้อยู่ครับผม นี่ เต็มแรกครับพี่น้อง ว้า ไม่เหี่ยวแล้วจ้า ได้โพสแล้วครับผมนี่ ใส่ ยาวอาดลาดเลยพี่น้องหมานคือเก่าแล้วครับ ผลงานเหยื่อปูครับผม เสียงป่าตีอยู่ช่วงนี้ครับ เหมือนจะเป็นช่วงเบ็ดเราพอดีเลยครับ นั่นดีครับ คันจมไปอยู่นู่น นู่น คันจมอยู่นู่นครับ โอ้ เดี๋ยวลองลุ้นดูครับพี่น้อง ได้ลุ้นแล้วครับ โอ้ โอ้โห เบาเบาเบาหนึ่งเบา เบา โอ้ แต้มที่สองครับ ไม่คีรีครับผม นี่พี่น้อง ได้กำโคครับ ว้าว สุดๆ ฟ้าก็ร้องฮึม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 เลยครับ หลอดไหมเนาะวันนี้ ช่วงนี้ก็ตกบ่อยครับตกดีอยู่ฝน เอ้ย เหยื่อปูเหยื่อปู เงียบจักล็อกเลย อ้าว ผ่านต้นมาเต็มอะไรแล้วครับ น่ะรถผ่านต้น สงสัยลงไปยามเบ็ดแล้วหรอวะนี่ ผ่านต้นก็จะใส่อยู่ด้านนู้นครับ ฝั่ง ยอดเขาสูงๆเนอะ หมอเคยหมานอยู่ด้านนู้นครับ หมอก็มาถึงหมอก็ลิ้วเลย อ้าวนู่นมาแล้วนู่น เอียมีพายเซด้วย
มือเปล่าๆ มีเลย
<laughs> ไม่มีเลย
ไม่มีจักตัว
เหยียบเปลืองไหม
ไม่เปลืองดอกแต่ว่าตายไอ้ตุ้ย
แสดงว่ามันขึ้นเกาะเข้าไม่ได้ด้วยนะ
ขึ้นไม่ได้พวกตัวน้อยๆอะตาย
ไม่ได้จักตัวเลยอ่ะ
ไม่ได้จัก
เดี๋ยวรอ รอบค่ำอีกรอบหนึ่งรอบกู้ สู้ๆอย่าเพิ่งท้อ <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาไปกู้เบ็ดแล้วครับ5 โมงแล้ว จริงๆเหยื่อปูควรจะใส่ทิ้งไว้เลยนะครับ ถ้าปูมัน ยังเหลืออยู่ เอาไว้รุ่นได้หลายๆรอบครับ ปลามันก็จะวนกินเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีเวลาเราก็เลยต้องกู้ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปรุ่นกันครับพี่น้อง จะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหมวันนี้ เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีสักตัวเลย แต่ว่าสงสัยพานต้นมีเต็มแล้วล่ะครับพี่น้อง เมื่อกี้ได้ยินลองเสียงหลงเลย น่าจะมีไซพอสมควรครับ เสียงแต่อ้อใหญ่ เดี๋ยวไปดูครับ จะใหญ่สำไหนครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บต่อครับ คงจะยากครับน้ำมันท่วมคะนามันเดินยาก ว่าจะเหี่ยวแล้วไม่เหี่ยวแล้วครับ นี่ รางวัลปลอบใจครับผม โอ้ใส่นี่นะกินเหยื่อปู ไอ้ไปอีกเอ้ย ดู ปูยังคาขอแต่อยู่เลยครับ โธ่ กลับไปกินนมก่อนไหมพระอีก โถ่เอ้ย เอา ปลดครับพี่น้อง เกือบจะเลี้ยวแล้วครับ รอบกู้ก็ได้มาเตรียมเดียวนี่แหละ เราไปลุ้นกันต่ออีกครับผม มีตัวเขย่าคันให้เห็นอีกแล้วครับนู่น นู่นนู่นนู่น นู่น เอาแล้ว ไส้เป็นยังไงครับ ไส้ได้ไหมขอชมไส้หน่อย อ๋อดีกว่าเมื่อกี้ครับผม เอาละ ไส้3 ตัวโลครับ เดี๋ยว ใส่3 ตัวโลครับผม อ้าว นี่นะครับเหยื่อปู ทีเด็ดของมันอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงไส้ปลานี่ครับ มันจะขัดไส้ปลามาเลย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับ ไป กูกันต่อครับผม เก็บเบ็ดมาเซ็ตก็ค่ำพอดีแล้วครับนี่ ผลงานเรา เหยื่อปูครั้งแรก ก็พอมีแต้มมีตัวครับ พอได้กับเข่าอยู่ นี่ก็ ดูเวลาอยู่ครับ4 ตัวแล้วก็ของพานต้นครับผม ให้พานต้นน้อยดูลองอู้อู้อู้ อุ้ยพี่น้องอู้ของเขาจริงๆครับนายกมาช่วยหน่อยดิ อู้3 ตัวผมเท่าเข้าตัวหนึ่ง เทียบเอ้ย
อันนี้จะรอผมยกมาปล่อยใช่ไหมเนี่ยไกลๆน้ำ <laughs>
พานต้นก็คือพานต้นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย ยังว่าแหละพานต้นก็คือพานต้นแหละ
เทียบสายลมครับ รับผมเป็นซิดด้วยผมได้แล้ว <laughs> คุยกันรู้เรื่องแล้วทีนี้ เอ๊ะก่อนหน้านี้มา บอกว่าไม่คุยกับคนไม่ได้ใส่โล
วันนี้ได้แล้ว
นี่ ได้แล้วครับ
คุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่องแล้ว
โอ้โหภาษาเดียวกันละ
โอ้ย
นี่แหละครับพี่น้องเหยื่อปูมันก็จะใส่ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็ช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าครับ ทั้ง ท้องไร่ปลายนาพาเพลินนะครับแล้วก็นางรองพอได้เล็มคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีคร
ครั
บั
บ
โห สุดยอดครับ